ห้า วิธีฝึกคิดบวก วิธีที่หนึ่ง มองโลกในมุมบวกไม่คิดลบ ไม่ว่าจะพบเจอสถานการณ์แบบไหน ขอให้มองในมุมบวก ไม่คิดลบ จะทำให้ความคิดของเราเปิดกว้าง มองเห็นทางออก และสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ส่วนคนที่คิดลบมักจะปล่อยให้อคติมาปิดกั้น จนมองไม่เห็นทางออก หรือโอกาสดีๆในชีวิตเลย วิธีที่สอง ชีวิตมันสั้น อยากทำอะไรต้องรีบทำ อย่าหาข้ออ้างให้รีบลงมือทำทันที ชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะมองเห็นโอกาสและหนทางใหม่ๆ วิธีที่สาม ปล่อยวางได้ใจก็เป็นสุข เมื่อล้มเหลวหรือทำอะไรผิดพลาด รีบลุกขึ้นให้ไว เริ่มต้นใหม่ให้เร็ว อย่ามัวเสียเวลามานั่งเสียดาย หรือบ่นถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านไปแล้ว เพราะมันไม่มีประโยชน์ หรือสร้างคุณค่าอะไรให้กับชีวิตเราเลย ควรอยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวาง เริ่มต้นใหม่ แล้วเราจะหลุดพ้นมีความสุขไวขึ้น วิธีที่สี่ มองเรื่องต่างๆในมุมกว้าง ควรมองเรื่องต่างๆแบบภาพรวม อย่าให้ค่าหรือให้ความสนใจ หรือหงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อย จนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ วิธีที่ห้า กล้าปฏิเสธเรื่องที่ไม่ควรเกรงใจ อย่ากลัวการปฏิเสธ อย่าไปตกปากรับคำกับใครง่ายๆ เพราะถ้ารับปากแล้วทำไม่ได้จะยิ่งแย่ เป็นการเพิ่มความเครียดให้กับตัวเองเข้าไปอีก เราไม่จำเป็นต้องดูแล take care ทุกคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา เราควรเลือกแคร์คนที่เขาแคร์เราดีกว่า จงคิดบวกเข้าไว้ เพราะไม่มีอะไรมาทำลายเราได้ เท่ากับความคิดลบของเราเอง